จะเลือกมือถือบักเกมตัวใหม่อย่าง iPhone สิบสี่ หรือว่าจะซื้อ iPhone สิบห้า เลยดี ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Specphone ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ Specphone กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเตยจะพาทุกคนนะคะ ไปดูการเปรียบเทียบกันระหว่างนะคะ ตัวของ iPhone สิบสี่ แล้วก็ iPhone สิบห้า นะคะ ในส่วนของการเปรียบเทียบเนี่ยเตยจะเปรียบเทียบในส่วนที่มันมีสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ มีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้าง แล้วถ้าหากว่าเรานะคะจะซื้อเนี่ยรุ่นไหนดูจะคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็เหมาะสมกับเราที่สุดในตอนนี้กันค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าหากว่ามาดูกันที่จุดแรกนะคะ คือในจุดของการดีไซน์เนี่ยทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยถ้าหากว่าดูจากข้างหลังเฉยๆนะก็ดูแล้วแทบจะเทียบกันไม่ออกเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยรุ่นไหนคือ สิบสี่ และรุ่นไหนคือ สิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดีไซน์ของเขาก็มีความแตกต่างกัน ถ้าหากว่ามาจับถือกันเทียบแบบนี้เนี่ยจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของความโค้งมนของตัวเครื่องนะคะ ตัวของ สิบสี่ เนี่ยตัวขอบเครื่องเขาก็ยังมีความนะคะที่เป็นเหลี่ยมๆอยู่ มีความจับแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเป็นขอบมุมมากกว่าค่ะ ในขณะที่ตัวของ สิบห้า นะคะ เขาจะมีความโค้งมนรับกับการจับถือได้ดีนะคะ สัมผัสเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นมุมนะคะ หรือว่าเป็นขอบมากนักนะคะ เวลาทำให้ฟีลลิ่งการจับถือเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ กับอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้งานตัวของด้านหน้านะคะ ที่ออกแบบการดีไซน์ ในรุ่นของ iPhone สิบสี่ เนี่ยเขาจะยังคงใช้หน้าจอนะคะ ที่เป็นรอยบากอยู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นของ สิบห้า เนี่ยจะได้การใช้งานนะคะ ตัวของด้านหน้าเนี่ยในรูปแบบของ Dynamic Island นั่นเองค่ะ ตัวของ Dynamic Island นะคะ เขาก็มีข้อดีในการใช้งานที่แตกต่างกันนะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือน pop-up การแจ้งเตือนต่างๆ ให้เราได้อย่างหลากหลายด้วยนั่นเองนะคะทำให้การ multitask บนหน้าจอเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย แต่หลายๆคนเนี่ยก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ชอบการใช้งาน Dynamic Island สักเท่าไหร่ในช่วงการปรับตัวช่วงแรกนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเตยตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ สิบสี่ นะคะ ในการใช้งานที่เป็นรอยบาก หรือว่าจะใช้ตัวของ สิบห้า นะคะ ที่ใช้งานเป็น Dynamic Island เนี่ย เตยมองว่าการทำงานหน้าจอนะ เตยให้ตัวของการใช้งานในรูปแบบที่มี Dynamic Island ได้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันทำงานได้หลากหลายมากกว่าจริงๆ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานนะคะ ในการที่เปิด YouTube นะคะ หรือว่าเปิดเพลงฟังไปด้วย พร้อมกันกับการทำงานบนหน้าจอไปด้วยเนี่ย มันสามารถสลับการสั่งการได้ง่ายดีอะค่ะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวละกันนะคะ แต่ปรับตัวช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแบบเกะกะลูกตานิดนึงเหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยพอปรับพฤติกรรมการใช้งานได้แล้ว ก็ถือว่าการใช้งานมันสะดวกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ กับอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันเลยของทั้งสองรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของหน้าจอนั่นเองค่ะ ตัวของหน้าจอเนี่ยในด้านของความสว่างหน้าจอสูงสุดนะคะ คือทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้สเปคหน้าจอมาเหมือนๆกัน ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเหมือนกันนะคะ ขนาดทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ต่างกันที่แค่ความสว่างหน้าจอเพียงเท่านั้นค่ะ สำหรับส่วนตัวเตยมองว่าตัวของ สิบสี่ เนี่ยมันให้ความสว่างหน้าจออยู่ที่ หนึ่ง พันสองร้อย นิตนะ ซึ่งการใช้งานโดยทั่วไปพื้นฐานนะมันก็แสดงผลได้ดีอยู่แล้วใช้งานกลางแจ้งได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงเนี่ยตัวของ iPhone สิบห้า เขาจะให้ความสว่างหน้าจอมาสูงสุดอยู่ที่ สองพัน นิตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานกลางแจ้งเนี่ยหรือว่าใครที่ชอบไปกลางแดดนะคะ ถ่ายรูปกลางแจ้งชอบถ่ายรูปตอนกลางวันอย่างเงี้ยเตยมองว่า สิบห้า ก็ดูจะเหมาะสมมากกว่า เพราะว่าการแสดงผลหน้าจอมันให้ความชัดเจนได้มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอความสว่างหน้าจอใช้สูงๆนานๆนะคะ ก็แอบรู้สึกว่าร้อนกว่าตัวของ iPhone สิบสี่ เล็กน้อยในการใช้งานกลางแจ้งในระยะเวลานานๆค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกล้องหลังกันบ้างนะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยให้กล้องหลังที่แตกต่างกันนะคะ ตัวของ iPhone สิบสี่ เนี่ยกล้องหลักเขาจะให้เป็นกล้องความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลมานะคะ ในขณะที่ iPhone สิบห้า เนี่ยได้ปรับนะคะ ตัวของกล้องหลังเป็นกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลมาแล้วนั่นเองนะคะ ทำให้ในด้านของการเก็บรายละเอียดต่างๆ ความคมชัดเนี่ยตัวของ สิบห้า จะทำได้ดีกว่า สิบสี่ ค่ะ กับอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ สิบห้า ให้ฟีเจอร์มาแปลกใหม่มากกว่านะคะ มีการอัปเดตนะคะฟีเจอร์ที่เป็นตัวของ Smart เอช ดี อาร์ นะคะ หรือว่า เอช ดี อาร์ อัจฉริยะนั่นเองค่ะ โดยที่ในรุ่นของ iPhone สิบสี่ เนี่ยยังรองรับการใช้งานนะคะ เอช ดี อาร์ อัจฉริยะรุ่นที่ สี่ อยู่ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยก็จะรองรับเป็นการใช้งาน เอช ดี อาร์ อัจฉริยะรุ่นที่ ห้า นั่นเองนะคะ ก็เป็นการอัปเกรดขึ้นมาทำให้การถ่ายย้อนแสงนะคะ เก็บรายละเอียดได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในด้านของการใช้งานนะ ใครที่เป็นสายแบบท่องเที่ยวสายทะเลนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ที่เป็นย้อนแสงบ่อยๆเนี่ย เตยมองว่า สิบห้า นะคะ ดูจะใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็คุ้มค่ามากกว่าค่ะ ถัดมานะคะเป็นในเรื่องของชิปเซตและการใช้งานกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวของ iPhone สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานชิปเซตนะคะ เป็นตัวของ Apple เอ สิบห้า Bionic นะคะ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นนะคะเดียวกันกับตัวของ iPhone สิบสาม นะคะ แต่ก็มีการปรับแต่งภายในที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้คอความแรงมาเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ตัวนี้เนี่ยการใช้งานของเขาก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าตัวของ iPhone สิบสาม ค่ะ ในขณะที่ตัวของ iPhone สิบห้า นะคะ ได้เป็นตัวของ Apple เอ สิบหก Bionic นะคะ ซึ่งในด้านของการทำงานเนี่ย แน่นอนว่าเป็นการอัปเดตนะคะ ซีรีส์ของตัวชิปเซ็ตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำงานด้านกราฟิก การรองรับการใช้งานต่างๆนะคะ ความลื่น ความไหลนะคะ แล้วก็ในด้านของการใช้งานตัวเครื่องเนี่ย สเปคต่างๆเตยมองว่า สิบห้า ยังไงก็ครอบคลุมการใช้งานได้มากกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบโดยรวม แล้วก็การใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆด้วยนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้ขอพ่วงทั้งสองข้อนี้ไปด้วยกันเลยก็คือในเรื่องของพอร์ตการชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ทั้งสองรุ่นนี้ถ้าหากว่าพูดถึงในมุมของแบตเตอรี่เนี่ยทั้งสองรุ่นให้ปริมาณมิลลิแอมมาใกล้ๆกันไม่ได้หนีห่างกันมากค่ะ ต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของการใช้งานตลอดทั้งวันเนี่ยก็ยังคงรองรับการใช้งานตลอดทั้งวันเนี่ยได้ยาวนานนะคะ ตลอดทั้งวันพอๆกันเลยนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะห่างกันคนละรุ่นนะคะ กับอีกหนึ่งอย่างนะคะที่มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของแบตเตอรี่เลยก็คือตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยเขาจะมาด้วยกันกับฟีเจอร์นะคะในด้านของการชาร์จแบบถนอมแบตที่สามารถควบคุมการชาร์จเนี่ยไม่ให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย ก็จะทำให้คุณภาพของแบตเตอรี่เราสามารถใช้งานได้ในระยะที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของพอร์ตนะคะ ทั้ง สอง รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ในตัวของ iPhone 14 นะคะ พอร์ตของเขาก็ยังคงใช้พอร์ตนะคะที่เป็นพอร์ต Lightning อยู่ แต่ว่า iPhone 15 เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนพอร์ตนะคะเป็นพอร์ต Type C แล้วนั่นเองค่ะ ข้อดีเลยก็คือการที่เขาเปลี่ยนมาเป็นพอร์ต Type C เนี่ยก็ทำให้เวลาที่เราใช้งานนะคะกับอุปกรณ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของทาง Android เองก็ตามแต่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ไมค์ไร้สายต่างๆนะคะ หรือว่าจะเชื่อมกับอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยตัวสาย Type C เนี่ยมันก็ทำงานได้ครอบคลุมมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสาย creator นะเตยมองว่าตัวของ สิบห้า ก็ดูจะมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าค่ะ และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าเตยจะสรุปว่าตัวของ iPhone 14 หรือ iPhone 15 ดีดูจะคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดเนี่ยเตยมองว่าเราควรจะต้องมาดูในส่วนของราคากันก่อนนะคะ ตัวของ iPhone 14 นะถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของราคานั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาในขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท จนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ โดยที่ตัวของ iPhone 15 นะคะ ในขนาดความจุที่เท่ากัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะคะ จนถึงประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเราลองมาเทียบราคาแล้วนะคะ ในขนาดความจุอื่นๆนะ อย่าง สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย ความต่างของราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณ สามพัน บาทเหมือนๆกันในทุกขนาดความจุนะคะ ยกเว้นขนาดความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกที่ตัวของ iPhone 14 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถหาซื้อได้หรือหาซื้อได้ยากนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราลองเปรียบเทียบกันจริงๆนะ สามพัน บาทกับสเปคที่แตกต่างกันแบบนี้เนี่ย มันก็ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่เน้นการใช้งานนะคะ ในด้านของการใช้งานด้านตัวกล้องนะคะ เน้นกล้องที่มีความละเอียดสูงมากยิ่งขึ้น เน้นการถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็เน้นในด้านของการใช้งานคอนเทนต์ รวมทั้งนะคะ ต้องการตัวเครื่องที่สามารถต่อกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยและที่สำคัญเลยก็คือได้ใช้งาน Dynamic Island ด้วยเนี่ย เตยมองว่า สามพัน บาทกับไลฟ์สไตล์แบบนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะ กับการเพิ่มเงินอีก สามพัน แล้วก็ซื้อนะคะ ตัวของ iPhone 15 สำหรับใครที่มีไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เน้นการใช้งานเรื่องกล้องมากนักนะคะ อยากได้เครื่องที่มีประสิทธิภาพดีมีความเสถียรใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะคะ พร้อมทั้งยังรองรับการอัปเดต iOS ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการใช้งานมากนัก เน้นการเล่นเกมระดับทั่วไปนะคะ แล้วก็เน้นการใช้งานให้ครอบคลุมกับการทำงานทั่วไปเป็นหลักมากกว่าเนี่ยเตยมองว่านะคะตัวของ iPhone 14 นะคะ ก็ดูจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ดีมากกว่า เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเงินนะคะ อีก สามพัน เพื่อที่จะไปซื้อ iPhone 15 ก็ได้ แต่ก็ยังได้นะคะ สเปคที่ครอบคลุมการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยสำหรับตอนนี้ ที่ราคาเนี่ยจาก สองหมื่น ต้นๆ เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับโทรศัพท์มือถือทั้ง สอง รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPhone 14 หรือ iPhone 15 เนี่ยเตยมองว่ามันจะคุ้มค่าที่สุดก็ต่อเมื่อทุกคนเลือกได้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเล็งๆอยู่ว่าจะซื้อ iPhone 14 ดี หรือว่าจะไปซื้อ iPhone 15 เลยดีกว่ากันนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันค่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน Specphone ของเราด้วยนะคะ หรืออยากให้เตยเปรียบเทียบรุ่นไหนให้อีกเนี่ย คอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย